เธอรู้ไหมเขตแปดอยู่ไหนรู้ป่ะแม่นายดังพันกรอ่ะแม่แม่นายแม่นายดังพันกรบอกว่า
เขตแปดอยู่ไหนพี่ เออ อ่าแม่นายบอกว่า
อืม
เขตแปดทั้งเขตแปดอยู่ห่างจะไม่ไกลจากสภ.หาดใหญ่จ้า
จ้าอยู่หลังสภ
อ้าว
เออ
ตกลงลูกน้องพุ่มกับ
เลย
เอ
เหรอ
อ
อ่าลูกน้องพ่อ
เอ
อ๋อเหรอ
อแล้วผู้แล้วอดีตผู้กำกับอดีตผู้กำกับอ่ะที่ไปแจกข้าวตรงนั้นอ่ะก็บอกว่าเขตแปดน่ารักเขตแปดดี
เออ อ่า
ชื่อว่าเอ๊ะทำไมวะอ๋อแม่นายมามา
อืม
อ๋อ
แม่นายมาอยู่ใกล้จากใกล้สภ.
แม่นายซึ่งพ่อเป็นอดีตผ
หาดใหญ่
พ่อเป็น
ใช
บ
อดีตผบ
่
อื
<laughs> อดีต
แม่นายบอกอยู่
ม
อธิบด
ใกล้สภ.หาดใหญ่จ้
ี
มีหน้าล่ะ
า เออแล้วฉันก็บอกว่าแต่ฉันจะบอกให้เลยนะว่าเขตแปดนะถ้าเขตแปดเธอต้องหยุดนะชาดาไปแล้วนะถ้าเธอไม่หยุดเนี่ย
อืม
เออ
นะเธอมีปืนกี่กระบอกเธอเอาออกมาเลยอืม
เออ เออเออ เธอเธอ
อ่า
เธอเอาออกมาเลย
อย่าทำอย่างนั้นสิเธออย่าทำอย่างนั้นเนี่ยอืม
ทำไมตอนชาดาไปเงียบเลยอ่ะ
คือ คือฉันไม่เข้าใจเลยเขตแปดอะทำไมพวกเธอจึงได้ล้านลานผู้คนได้ขนาดนี้ท่ามกลางความทุกข์ยากของคนร่วมกันในหาดใหญ่แ
เออ
ใช่
ล้วไม่ใช่หาดใหญ่อย่างเดียวสิงหานครเอยละโนดเอยก็ท่วมเหมือนกันทำไมพวกเธอเป็นอย่างนี้หรือแม้แต่คนที่ไปปล้นเซเว่นกี่เซเว่นแล้วที่โดนปล้นกี่บิ๊กซีแล้วที่โดนปล้น
ปล้นโกดังเบียร์ของ
กี่เบียร์เออพวกเธอจะปล้นเขาทำไมเธอรู้หรือเปล่าว่าเขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์
บุญรอด ใช่
เราทุกข์ร่วมกันหมดเลยอ่ะ
ร้านนั้นน่ะร้านที่ขายโมเดลอ่ะ
ใช่
เอาเข้าไปทั้งร้านเลย
เหรอ
อ๋อจริงเหรอ
อืมเป็นคนกรุงเทพไปเปิดร้านขายโมเดลเป็นรถเป็นเครื่องบินอะไรเงี้ยสวย
โอ้ทำไมอ่ะแล้วเธอคิดว่าน้ำท่วมเขาก็ทุกข์แล้วนะ
ๆไปหมดทั้งร้านเลย
น้ำท่วมเขาก็ทุกข์แล้วเธอไปปล้นเขาอีกเขาทุกข์ใหญ่เลยอ่ะทุกวันนี้เนี่ยนะไม่ใช่ล้างบ้านนะเธอต้องรื้อก่อนล้าง
อืม
อืม
เออเพราะว่าน้ำมันพัดไปหมด
แล้วตอนนี้น้ำประปายังไม่ได้ไหลทุกเขตนะฮะ
ใช่แล้วที่ไหลออกมาก็แดงแจ๋เล้ย
บางบ้านเขายังล้างไม่ได อืม
กินไม่ได้ก็เมื่อวานนี้ที่ทหารต้องมาขนน้ำไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าอะไรบ้าง
อืม
คือทุกคนต้องน้ำเนี่ยแพ็คสิบสองขวด
เออ
อืม
ทุกคนเก็บหกขวดไว้กินอีกหกขวดเอาไว้ชำระล้างอืมฉันแบบหูไม่
ใช่ เข้าห้องน้ำก็ยังไม่มีน้ำ
ใช่ใช่เราเป็นห่วงนะเราส่งของไป เมื่อวานเมื่อวานเอ่อเนี่ยแฟนคลับแนวหน้านะคะทั้งหมดเลยเนี่ยส่งไปทั้งหมดสี่สิบตัน
อืม
เลอะเยอะมาก
เอ่อทั้งข้าวสารอาหารแห้งแล้วเราแบบว่าเราเราส่งแบบมี
เออ ใช่
attitude ด้วยนะ
ค่ะ
ข้าวสารไปก่อนเลยเอ่อข้าวสารของเราเนี่ยทั้งหมด
เออ
สามพันหนึ่งร้อย
เออ
สามพันหนึ่งร้อยสิบ ถุง
อ่า
อืม
ถุงละห้ากิโลเธอคิดดูแล้วกัน
แล้วพุ่ง
อืม
เออ
ไปที่มอหาดใหญ่
เออแล้วก็แล้วก็คุณพี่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 ผู้ชายท่านหนึ่งอ่ะท่านส่งไปอีกพันถุง
เออ
อืม
สี่พันกว่าถุงอ่ะ
อืม
หนึ่งพันไปที่มอหาดใหญ่
เออ เออ
อีก สามพัน ไปที่บนห้าสิบหกซึ่งก็น้ำท่วมด้วยเช่นกันแล้วเขา
เออ
อืม
กระจายไปแล้วกระจายไปปอเต็กตึ้งไปกระจายไปร่วมกตัญญูกระจายไปมูลนิธิกระจาย
กระจาย เออ
ครับ
ไปโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเทศบาลสาม
เออ
อืม
เออกระจายกระจายกระจายข้าวนี่กระจายหมดในพริบตา
ครัวต่างๆเพราะตอนนี้ยังต้องหุงข้าวแจกคน
เออ
แล้วแล้วฉัน
อยู่
เออ
นี่ฉันเล่าอะไรเธอฟังฉันก็ไปดูข่าวเว้ย
อืม
ดูข่าวเขาแบบว่ามีรถรถแบบ ดี เอ็ม ซี อ่ะ
อ่า
อืม
ไปไปยืนอ่ะฉีกถุงพลาสติกแล้วแจกโหคนยืนรอเป็นร้อยเลยนะ
เออ
อืม
คนเข้าคิวลิงหนึ่งเป็นร้อยเลยมารับผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูใคร
ฉันก็นั่งดูเออฉัน
อ๋อ
เอ่ย
นั่งขนหนูพอฉันเห็นลายผ้าขนหนูปุ๊บแนวหน้า
เออ
<laughs> เพราะแนวหน้าแนวหน้าเนี่ยไปเหมาผ้าขนหนูมาไง
เออ เหมาพวกหนูลายนี้
แบบไม่ดูลายแล้วลายมันคืออะไรรู้ป่ะ
เออ
เออ
ไอ้ลายจุดม่วงนั่นแหละจุดม่วงจุดชมพู
เออ
เออ
ผ้าขนหนูเรา
เราไม่ต้องไปแต่ว่าเราบริหารจัดการ
ครับ
ใช่
งบประมาณเงินบริจาคและเราก็อยู่ในนั้นของท่านทุกบาททุกสตางค์เอาไปใช้ให้มันเป็นเกิดประโยชน์แล้วก็
ของท่านทุกบาททุกสตางค์เลยเออ
รวมถึงในเขตแปดของแนวหน้า
แล้วพอดี
อ่า
ก็ไป
เขต
ได้หมด
ถึงแล้วนะจ๊ะ
แปดจ้า แนวหน้าก็
จ้ะ
เออ
ไปเขตแปดนะนะนี่เนี่ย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 
เออนี่
เนี่ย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 
เนี่ยผ้าขนหนูแนวแนวหน้าของเรา
ผ้าขนหนูลายลายนั่นน่ะอันเนี้ยอ่าของอ่าอันนี้ของแนวหน้าท่านผู้ชมแนวหน้าส่งไป
เป็นร้อย เราส่งไป เราท่านผู้ชมแนวหน้าเนี่ยหมื่นผืน
อ่า
ครับ
แล้วก็มีท่านผู้ชมเนี่ยที่ทำโรงงานผ้าขนหนูว่าอีกหมื่นผืน
เอามาสมทบ
เออ
สองหมื่น
เออเออ
ผ้าขนหนูเราเนี่ยสองหมื่นผืนแล้วเป็นมาตรฐานด้วยนะเป็นผืนมาตรฐานด้วย
ผ้า ผ้าขนหนู
ผ้า
แล้วอย่าง
จำเป็นมาก
หนาอย่าง
ดีหนา
ผ้า
ดี
อย่างดีเกรดส่งออก
หนาอย่างดี จำเป็นมากเลย
ใช่ใช่
จำเป็นมากเลย
เขาเสียหายหมดเลยอ่ะ
แล้วแล้วเห็นไหมว่าบางบางบางท่านเนี่ยนะเขาเขาขอคือเขาไม่เขาไม่ใช่คนแบบขออ่ะคน
อืม
อืม
หาดใหญ่อ่ะ
อืม
รู้ไหมเขาสิ้นเนื้อประดาตัวมัน
ใช่แค่
ใช่
ราพนาศูนย์อ่ะ
คนหาดใหญ่นี่นะแค่มายืนเข้าคิวเอาของบริจาคนี่นะเขา
อืม ก็ไม่ไม่คิดแล้วเออ
ก็ไม่ใช่วิสัยเขาแล้วใช่
ก็เขาก็รู้สึกไม่ใช่นิสัยเขาแล้วอะ
ใช
แต่ว่ามันจำเป็น
เพราะฉะนั้น่แต่เขาจำเป็นนะเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าเกิดใครมีอะไรนะก็ก็ขนไปเลยนะทุกจงทุกคนรวม
อืม
พี่ในในคลิปเนี่ยพี่เห็นนะผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาจริงๆบอกว่าขอสามผืนได้ไหมครับเตี่ยกับแม่ไม่ได้มา
กันเนี่ย
อ่า
คนให้ก็เอาไปเลย
ให้ให้ให้ใช่
เออ
อืม
อืม
แล้วของเราผ้าขนหนูเราน่ะสองหมื่นผืนนะหายในพริบตา
ครับ
power bank หกร้อยก้อนนะปุ๊บเดี๋ยวนี่นี่เนี่ยผ้าขนหนูเรา
นี่ไง จำแพ็คได้เลยเนี่ยไอ้ลายจุดนั่นเห็นไหม
ดีเอช แอล เห็นไหมเห็นลายไหมเห็น
อ่า
<laughs> ไอ้
ลาย
อ่าอ่า
จุดจุดนั่นน่ะเออ
นี่ไงนี่นี่ถึงมอนี่หน้ามอ
อันนี้หน้ามอ
ครับ
เออหน้ามอลงห้าพันหน้ามอลงห้าพัน
อืม นี่ไงลายจุดทั้งหลายเนี่ย
เราไปที่ ไปที่เอ่อแถวแถวเขตแปดอีกห้าพันกลางเมืองอีกห้าพันแล้วก็ไปที่ทหารทหารก็ต้องใช้เหมือนกัน
อ่า อ่า
ใช่
อ่า
ให้ทหารอีกห้าพันหมดสองหมื่นเอ่อ
อ่า
ครับ
เนี่ยเนี่ยของเราขอบคุณ ดี เอช แอลนะคะที่ส่ง
ขอบคุณ ดีเอชแอล
ครับ
ที่ส่งให้
ให้ เนี่ยเนี่ยเขาเขาเขาก็เอาเอาออกรถเล็กอะแล้วก็ไปกระจาย
อ่า
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเราเนี่ยดีลกับทหารโดยตรง
รู้ว่าขาด
อ่า
เราดีลกับทหารโดยตรงแล้วเพราะฉะนั้นทหารเนี่ยมารับมารับ
อะไร
อืม
ที่ของเราเมื่อวานเนี่ยเมื่อวาน
อืม
อืม
หกล้อมาหกเที่ยว
อ่า
ครับ
หกล้อสองคัน
อ่า
อืม
มาหกเที่ยว
หักเที่ยวเลย
สามเที่ยวมาสามเที่ยว
อ่า
ครับ
อ่ะเออแล้วขนไปหมดไม่เหลืออะไรแม้แต่เห็นไหม
อ่า
อืม
นี่เนี่ยเมื่อวานมาขน
อ่า
ที่นอนหมอนมุ้งขนไปหมดน้ำท่าข้าวสารแม้แต่ยามันหมองอ่ะยาหมองอ่ะ
อ่าอ่า
อย่ามองเออ
ยาหมองยาทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแปะเอาไว้หมดเมื่อวานน่ะโฟมอ่ะเราเอาเงินท่านผู้ชมเนี่ยนะคะซื้อโฟมล้างมืออันดูอ่ะเขาขายแล้วถูกมากนะ
ครับ
อ่า
อันนี้คืออะไรฮะคุณแม่
อันนี้คือที่นอน
อ๋อ
ที่นอนมีประมาณเอ่อสิบยี่สิบหลังอ่ะนะจ๊ะกับหมอน
อืม
อันดูเนี่ยสามพันห้าร้อยขวดพี่บอกว่าให้เอาแหเนี่ยคลุมแล้วส่งไปที่สงขลานครินทร์
อ่า อืม
อ่า
อืมทหารบอกครับผม
อืม
เออเพราะเมื่อวานเนี่ยเป็นคิวที่ว่าเขาจะไปสงขลาไงเอ้ไปหาดใหญ่ไง
ทหารบอก ทหารบอกว่าตอนฝึกยังไม่หนักเท่านี้เลย
เออใช่
ทหารบอกว่าตอนผู้บังคับบัญชาสั่งเนี่ยไม่ยังสั่งเหมือนพี่ปองเลยเออ
แล้วดูอีกคนที่เท้าเอว
ใช่
ดูอีกคนสั่งซิเท้าเอว
อยู่นั่นน่ะ
ใช่
อ่ะ
เท้าเอวยืนเท้าเอวอยู่ใช่
เออ เออยืนเท้าเอวสั่งทหารเฉย
เออ
รู้ไหมนะนั่นคือรัฐมนตรีของรัฐมนตรีนะ
เออ เออเป็นรัฐมนตรีของรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งเออเออ
ใช่หนูว่าน้องๆแบบน้องๆน่ารักมากอะแล้วเมื่อวานก็เลี้ยงข้าวแบบว่าตอนเช้าแบบว่าเราเขาเขาก็บอกว่าเขาจะเนี่ยเนี่ยน้ำ
เออ อืม
น้ำเยอะมาก
น้ำหมดเลยนะอันนี้น้ำสิงนะคะ
อ่า ขนไป
เออเราเราแบบน้ำสิงอันนี้ท่านผู้ชมเอามาให้
อืม
เลิศมากเลยอ่ะ
เออแล้วเราก็ซื้อเติม
ขอบพระคุณมากครับ
เออเออ
เราก็ซื้อเติม